เพราะว่าศูนย์ก่อนจังมาหกจังมาเก้าที่หลัง
0 เลข9 เลข6
เห็นศูนย์ก่อนเนาะ
นาคนี่เฮาตีหยังเฮาตีเจ็ดบ่
สำหรับด้านนี้นะครับท่าน
796บ่
ขันมันบ่
ผู้ชมนะครับ ก็
ขันบ่เป็นเลขหนึ่งก็เป็นเลขหกก่อน
น่าจะมองเป็นตัวเลขก็น่าจะเป็น
ตัวนี้ขันบ่เป็นเลขศูนย์ก็เป็น
จังได้ก็เป็นเลขหกเป็น
มี 0 มี 6มี 9 นะครับท่านผู้ชม
บ่เลขหกก็เลขหนึ่งเลย เลขหนึ่งไทยเฮานะ
แล้วตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะบอกว่าเห็นเป็นตัวเลขตัวนี้นะครับผมคล้ายๆเป็นเลข6นะครับท่านผู้ชม คล้ายๆเป็นเลข6นะครับ ส่วนตัวล่าง ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะครับ แต่ ได้ตีเป็นตัวเลข2นะครับ เผื่อเป็นตัวเลขมงคล สำหรับตัวเลขความฝันของพ่อจำนะครับผมท่านผู้ชม ของงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่30 ธันวาคม 2563 นะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
วันนี้สวัสดีท่านผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ 27 ธันวาคมนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับผมเป็นวันอาทิตย์ 27 ธันวาคม 2563 นะครับแอดก็ สวัสดีนะครับ สำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากด้วยนะครับผม ใครอยากได้ตัวเลขเด็ดๆจากศาลปู่ดำนะครับ ก็ ติดตามช่องทรัพย์เทวดาไว้นะครับ ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อได้เลยครับ
อย่าให้ตียากเด้อ อย่าให้ตียากผู้ขาลูกหลานลูกหลาย เด้อ ไปดูเป็นข้าชัดเจน ให้จำเขาสำหรับนี่ละ นี่ละ เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าป่าเจ้าดอนนี่ละ เอาผู้ดำเฮา
น้ำนี่ก็บอก น้ำก็ได้อยู่ที่ทุกคนมันสิหน่อยมันสิบ่พอ
30นี่ละ
มาจากอาจารย์นะ อัน น้ำมันเฮาจังไดพอเฮาเอามานี่เฮาไปใส่ น้ำแดง
เอา ขนมเอามาเนี่ยนั่น ให้
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ขน
อันนี้ใส่นี่น้ำแน่
สัมพุทธัสสะ
มเจ้าจัดมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใส่จาน หรือเอาใส่จานน้ำกันนั่นบ่
นะโมตัสปูชาเตชวันตาธรรมปูชาปัญญวันตาสังฆบูชาโภควันตายังยังชนะปะทังยาติ นิคเมราชธานิโยสัพพะพุชิโตหุนตุ สัพพโสทีภวันตุโน สาธุ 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 อนุโมทา มิ
ลูกหลาน
พระอาจารย์ พระอาจารย์
กินไม่ยากเด้อลูกหลานมากินไม่ยากกินเยอะกิน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ
กินไม่ยากเด้อ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ลูกหลาน
สังฆังนามา มิ
ของยาข้าวของเจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีกิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ ชรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตานุภาโวสทารคตูตีภริตวานเมตังพันธเมตตาพทันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปสิริสิขาลตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนคหาเนเคหวัตุมหิเขเตภูมา จายันตุเทวาชลทลวิสเม ยักขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา สาธุโอภควาอะระหังวัตโสภควาอิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธวัตโสภควาอิติปิโสภควา วิชาจารณสัมปันโนวัตโสภควาอิติปิโสภควาสุขโตวัตโสภควา อิติปิโสภควา โลกวิทูวัตโสภควาอรหันตังสรณังคัจฉามิอรหันตังศิรสานามามิสัมมาสัมพุทธังสรณัง คัจฉามิสัมมาสัมพุทธังศิรสานามามิวิชาจารณสัมปันนังสรณังคัจฉามิวิชา จารณสัมปันนังศิรสานามามิสุขตังสรณังคัจฉามิสุขตังศิรสานามามิโลกวิทังสรณังคัจฉามิโลกวิทังศิรสานามามิอิติปิโสภควาอนุตตโรวัตโสภุพโทหิงสีมามังหิงสีพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมาจินจิปาปมาขมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตปทีอุณนานาพีสระภูมูสิกากตาเมรคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภควโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง วิรูปเคหิเมเมตังเมตังเอระปะเกหิชาพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมาเกหิจะอาปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิจตุปะเทหิเม เมตังเมตัง พหุปตะเกหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมเมตังเมตัง กันหาโคตมาเกหิจะอาปาทะเกหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสีทิปาทะโกมามังจตุพโทหิงสีมามังหิงสีพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมาจินจิปาปมาขมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิ อหิวิทิกาสตปทีอุณนานาภีสระภูมูสิกากตาเมรคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภควโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง วิรูปเขหิเมเมตังเมตังเอระปะเกหิฉัพพยาปุเตหิเมเมตังทิปาตะเกหิจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสีทิปาทะโกมามังจตุพโทหิงสีมามังหิงสีพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมาจินจิปาปมาขมาอปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสัมนาไดบัญญัง โอมนาคีนาโคพอตอสุวีตอเดบันไตเคลานามักไตเอ็มพาสานทอเดียหูมูซอตันมาเรกูดัมบาโวโซคำคำนาไดบัญญัง โอมนาคีนาโคพอต่อสุวีต่อเดบันไตเคลานามักไตเอ็มพาสานทอเดียหูมูซอตันมาเรกูดัมบาโฮโซคำคำนาไดบัญญัง โอมนาคีนาโคพอต่อสุวีต่อเดบันไตเคลานามักไตเอ็มพาสานทอเดียหูมูซอตันมาเรกูดัมบาโฮโซคำคำนาไดบัญญัง โอมนาคีนาโคพอต่อสุวีต่อเดบันไตเคลานามักไตเอ็มพาสานทอเดียหูมู พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ว่ามันตัวหยัง เลขหยังเนี่ย
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสา มิ
เป็นเลขหยังจากการทำขันน้ำมนต์ ย่าอุษานะครับ
ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเลยบอกเพิ่นปล่อยให้เป็นธรรมชาติเพิ่นเป็นจังไดก็เป็นจังซี่ละ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูเอานะครับ
บ่ได้จับได้บายว่าซั่นมันจะจับออกมาโลดว่าซั่น
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวเลข ขันน้ำมนต์ ที่พ่อสมศักดิ์ได้มาสวดให้ แม่อุษา
ลืมเอาอันนั้นออก
อนันตรัตนะนะครับ
ลืมเอาฉีกกระดาษออก
แม่นจริงก็ได้
609
มันค่ากระดาษ
เห็นบ่ เลขเก่าออกไปทาง
พ่อว่าตัวใด
ตัวนี้สงสัยมัน1กับ6 2ตัว
1 กับ 6
1กับ6 2ตัวตัวนั้นสงสัยย่านเป็น0เพราะว่าเห็น0ตัวจำลองอยู่นี่แล้วนะ
เป็นไปได้หมด นี่ตัวศูนย์
ครับ160บ่ถ้าตีไป
160
ตัวนี้เห็นอยู่นี่ว่ามันสิเป็นเลข0แล้วนี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็
ถ้าตีร่วมกันก็จะเป็นมี 1มี6มี0เนาะ
ตัวนี้เด่น
พอเนาะ
อยู่นี่มันเป็นเลข0และเลข 6อยู่ในนี่เห็นอันดำๆนี่มันชัดเติบอยู่มันเป็นตะโดนพุ่น
ครับ เป็นตัวที่แรกกัน 00
เป็นแต่ที่แรกอยู่ เรื่องคงเป็นศูนย์
ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ ขันน้ำมนต์ นะครับ
คันเป็นหนึ่งก็สิเป็นหนึ่งแบบนี้เนาะพอเนาะ
ที่มาสวดให้ย่าอุษาวันนี้นะครับ
ทำไม เอาเนาะ
มี 6มี
บินไปทางไหน คันเป็นหนึ่ง
0 แล้วก็น่าจะเป็น1 ตัว
บ่
ใช่
นะครับผม
มันก็กลับหัวได้1กับ6เนาะ
แม่น
6กับ9
ปล่อยไว้หั่นละ
เก้าสิแม่น เก้าชัดเจนอยู่ เก้าชัดเจน
เก้าชัดเจนบ่
เก้าชัดเจนตัวนี้
ศูนย์นี่แต่ว่าศูนย์บ่จอด
เก้าชัดกว่าหมู่ละ ตัวนี้น่าจะเป็น เลขอะไร
เบิ่งคักๆถ่ายภาพไว้ เอาโทรศัพท์ถ่ายไว้ บัดถ้าเมื่อบัดถ้าเขาถามเขาปฏิว่าเฮาไปบ่ได้อีหยังมา
มาทีแรกจังซี่ติสลับกัน
เพราะว่าศูนย์ก่อนจังมาหกจังมาเก้าที่หลัง
ศูนย์เลขเก้าเลขหก
เห็นศูนย์ก่อนเนาะ
นาคนี่เฮาตีหยังเฮาตีเกตบ่เกต 96บ่
สำหรับด้านนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็
ขันมันบ่ ขันมันบ่แม่นขันบ่เป็นเลขหนึ่งก็เป็นเลขหกเท่านั้น
น่าจะมองเป็นตัวเลขก็น่าจะเป็น
ตัวนี้ขันบ่เป็นเลขศูนย์ก็เป็น
จังได้ก็เป็นเลขหก
เลข
มี 0มี
ก็เป็นเลข
บ่เลขหกก็เลขหนึ่งเลย
6มี 9 นะครับท่านผู้ชม
เลขหนึ่งไทยเฮานะ
แล้วตัวนี้น่าจะเป็น 1นะ
เลขหนึ่งอาราบิกเฮานะ
ตัวนี้เป็นที่เด็
มี6มี0 มี
เนี่ย
สัตว์
9มี1อันนี้ก็อาจจะเป็น1 ไทยก็ได้หรือจะเป็น 9 ก็ได้ 6 ก็ได้นะครับ
มันเคยอันแบบจังซี่มันเคยได้ 3ตัวพุ่นเด้เอาดีๆเด้อ
แบบเนี้ย
สี่
แบบเนี้ย
ครับผม
ถึง3ตัวผมไปเฮ็ดอยู่กองสลัด
อันนี้ก็ จะเป็น1 นะครับ
กอ
อันนี้เป็น1นะครับ
งขยะอยู่บ้าน
อันนี้เป็น 0 นะครับ
3 ตัวโกงเป๊ะเลยเด้
เป็น 0 อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเลข6ไทย
ระวังแท้แบบ
เป็นเลข6 ไทยนะ
แม่น
เป็นเลขเก้าอาราบิกเนาะ
ครับอันนี้ก็เหมือนเลข 1 ไทยก็ได้หรือจะเป็น9อาราบิกก็ได้นะครับ
มันเคยมาทั้ง 3
ถ้ารวมๆกันแล้วก็น่าจะเป็น9061อันนี้ก็จะตีเป็น1ก็ได้นะอันนี้นะ
นี่เหรอ
ประมาณนี้นะครับแต่
มื้อนั้น 93มองกล้องอยู่นี่
มื้อนั้นน่ะ
อันนี้นะครับจะดูเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็น
มื้อนั้นมา 93อยู่นี่ สองเทื่อได้ออกสองเทื่อ
พญานาค
ที่งวดออก55ไหม
เหมือนพญานาคนะครับแล้วก็มีเศีย
วันนี้สิมีอยู่นี่บัดนี้
ขออีกบ่
รด้วยนะครับ
นี่มาใหม่เลยนี่
บ่นี่
โค้งนี่นะครับเป็นหางนะครับ
มี 2มี 6 มี5มื้อนี้
คล้ายๆเป็นรูปพญานาคนะครับ
ขอเพิ่นมื้อนี้นี่
สำหรับตัวนี้ที่ขึ้น
ปกตินะ
ตัวแรกเลยนะครับอันนี้ก็ตัวแรกเลยนะครับผม
มาปกติ อันนี้ได้หยังนี่
ย่านแม่ย่าอุษาเป็นผู้มาให้อยู่นี่อยู่
บ่ 2 กับ5บ่
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการ
อันนี้ได้หาแน่นอน
ห้า
รับชมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลข
อันนี้หาแน่นอนอันนี้หก
ญาติแม่พญาญาติแม่ย่าอุษาอยู่
ในการทำขันน้ำมนต์
หกคือเก้าพอคือเก้า
ตรงย่าอุษาอนันต
โอ้ยเราเป็นยากเรา
เบิ่งอยู่ข้าง
รัตนะนะครับท่าน
เป็นพญานาค
ล่างเห็นบ่
ผู้ชม
ญาติแม่เล่าอยู่
เอาซ้ำนี่เอา
ก็พิจารณาดูเอานะครับผม
ลูกนี่นะ
โอ้แม่อุษา
ญาติแม่ลูกแม่อุษาน่ะ
นี่หา นี่หก นี่หานี่เก้าสามตัวนี้ยังอยู่คือเก่านี่ตัวนี้
ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ พอดีแอดจะเดินออกไปนะครับ ได้ยินว่าหลวงปู่มองเห็นตัวเลขตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะเดินออกไปนะครับ จากตรงย่าอุษาอนันตรัตนะนะครับ บอกว่าเห็นเป็นตัวเลขตัวนี้นะครับผมคล้ายๆเป็นเลข6นะครับ ท่านผู้ชม คล้ายๆเป็นเลข6นะครับ ส่วนตัวล่าง ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะครับ แต่ ได้ตีเป็นตัวเลข2นะครับ เผื่อเป็นตัวเลขมงคลวันนี้นะครับ เผื่อเป็นตัวเลขมงคลวันนี้นะครับ หรือจะเป็นวันที่ 30 ธันวาคมก็เป็นได้นะครับ ท่านผู้ชมก็ฝากไว้พิจารณาดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้แอดก็ไม่เคยเจอสักทีนะครับ เพิ่งได้เห็นวันนี้นะครับ ถ้าหลวงปู่ไม่บอกก็ไม่รู้นะครับ ว่ามีตัวเลขขึ้นตรงนี้นะครับ คล้ายๆเหมือนรอยนกขี้ลงมานะครับ แล้วกลายเป็นตัวเลขนะครับ คล้ายๆเป็นรอยนก ขี้ลงมานะครับ แต่ชัดมากเลยนะครับ เลข6นะครับ ส่วนเมื่อเช้าที่เปิดฝา เหล้าของแม่มะลินะครับ ที่ถวายปู่ดำก็เห็นเป็นเลข6ตัวเดียวนะครับ เลยไม่รู้ว่าจะเอา6ไปคู่กับอะไรนะครับ เมื่อเช้าที่แม่มะลิมา ถวาย น้ำจันหรือเหล้าให้ปู่ดำนะครับ เมื่อเช้าก็เห็นเป็นเลข6หรือเป็นเลข9นะครับ ท่านผู้ชม แต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนมาใส่นะครับ แต่ตรงนี้เห็นเป็นเลข2นะครับ ตรงข้างล่างเลข6นะครับ คล้ายๆเป็นเลข2นะครับ ท่านผู้ชม วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับ สำหรับตัวเลขความฝันของพ่อจ้ำนะครับผมท่านผู้ชม ของงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นะครับ ส่วนหมายเลขทะเบียนรถ ที่ในความฝันที่พ่อสมศักดิ์ได้ขับนะครับ เป็นหมายเลขทะเบียนรถ 6986 นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นหมายเลขทะเบียนรถอยู่ในความฝันนะครับ 6986 นะครับ ถ้าใครที่ดูไลฟ์สดนะครับ ก็ พิจารณาดูเอานะครับ ตามความฝันที่พ่อพูดให้ฟังนะครับ แต่แอดก็มาสรุปตัวเลข ของหมายเลขทะเบียนรถให้ในความฝันนะครับ ส่วนหมายเลขทะเบียนรถ ที่ขับมาที่วัดนะครับ ก็เป็น 5018 นะครับ 5018 5018 เป็นคันที่ขับมาวัดวันนี้ครับผม เป็นหมายเลขทะเบียน 5018 นะครับสำหรับคันที่ขับมาวัดวันนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ความฝันนะครับ หมายเลขทะเบียนนี้ ส่วน ในความฝันเป็นเลขทะเบียนนี้ครับ 6986 นะครับ ในความฝัน สำหรับ ความฝันก่อนหน้านี้นะครับ ที่พ่อสมศักดิ์ได้ฝันเห็น ที่พ่อสมศักดิ์ได้ฝันเห็นปู่ดำไปเขียนตัวเลขให้นะครับ ปู่ดำก็ไปย้ำตัวเลขให้นะครับ แต่ก็ หลายตัวนะครับท่านผู้ชมก็โปรดพิจารณาดูเอานะครับ ส่วนที่ แอดได้ ขีดสี่เหลี่ยมคว่ำไว้ก็คือตัวเลขที่ปู่ดำย้ำให้พ่อสมศักดิ์ในความฝันนะครับ แล้วก็อีก4ชุดนี้นะครับ แล้วก็เป็นอีก4ชุดนี้ด้วยนะครับ 39 63 16 49 นะครับท่านผู้ชม สำหรับความฝันที่ปู่ดำได้ เคยไป เข้าฝันพ่อสมศักดิ์ นะครับผม ก็เป็นตัวเลขนี้นะครับ เน้นย้ำก็คือ 6996 นะครับสำหรับความฝันก็มาตรงกับ หมายเลขทะเบียน ที่อยู่ในความฝันด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็น 69 นะครับ 69 นะครับผมท่านผู้ชม แล้วก็มีขันน้ำมนต์ ก็ตีเป็นตัวเลขก็ใกล้เคียงกันตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ฝากไว้ให้พิจารณาดูครับผม สำหรับความฝันของพ่อสมศักดิ์ในงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคมนี้นะครับ เป็นแนวทางนะครับผม เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ของงวดวัน ที่ 30 ธันวาคมนะครับ สำหรับใครที่จะไป เป็นตัวเลขมงคลวันไหนก็ พิจารณา ดูเอานะครับ แอดก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณของแต่ละบุคคลเอานะครับผม แล้วแอดก็จะมีตัวเลขแบ่งปันจากแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับ จากความฝันของแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับ ผู้ที่เคยมีโชค หลายงวดต่อกันนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ10กว่างวดนะครับ ที่แอดได้ยินมานะครับ สำหรับตัวเลขแบ่งปันจากแม่ค้าขายลอตเตอรี่ ก็เป็นตัวนี้นะครับท่านผู้ชม957นะครับ957นะครับท่านผู้ชม ก็ฝากไว้อีกชุดหนึ่งนะครับเผื่อแม่ค้าลอตเตอรี่จะ นำโชคมาให้ท่านนะครับก็ฝากไว้ให้พิจารณาดูเอานะครับ957นะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางนะครับจากแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับ จากความฝันนะครับ ก็ตามนี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนนี้ก็เป็นบัญชีของพระอาจารย์บุญถมนะครับ ที่จะร่วมสร้างวิหารปู่ดำหรือใคร อยากจะทำบุญอะไรนะครับหรือมีโชคลาภอยากจะ โอนร่วมทำบุญให้พระอาจารย์นะครับเพื่อ ใช้จ่ายหรือว่าสร้างวิหารปู่ดำก็ บอกท่านได้นะครับหรือมีโชคลาภอยากจะ ทำบุญ ให้ท่าน นะครับ ก็ขอเชิญร่วมบัญชีนี้เลยได้เลยนะครับ ธนาคารออมสินนะครับเลขที่บัญชี 020 162 161 713 พระบุญถม ปุตตกะ นะครับ ส่วนเบอร์โทรของพระอาจารย์ก็ด้านล่างนะครับ 095 185 5277 นะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับหมายเลขบัญชี2บัญชีที่สามารถร่วมทำบุญได้นะครับ ใครอยากแจ้งชื่อ อะไรก็โทรตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ ก็แคปไว้เลยนะครับสำหรับหมายเลขบัญชีทั้ง2บัญชีนี้นะครับที่จะร่วมทำบุญ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นมีตัวเลขนำโชคมาให้นะครับ อยากได้เลขเด็ด นะครับจากศาลปู่ดำก็ ติดตามทรัพย์เทวดานะครับ ขอบคุณผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ขอให้ท่าน มีโชคลาภในงวดนี้นะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับ สวัสดีครับ